ล่าสุดเขมรรวมตัวกันประท้วงนะครับ เต็มถนนไปหมดนะครับ ประท้วงที่ประเทศตัวเองนะครับ จะทำเหมือนประเทศเนปาลแน่นอนครับ งานนี้โอ้โหครับ เดือดที่สุดนะครับผม ว่าฮุนเซนหรือคุณมานิตจะวิ่งหางจุกตูดไปอยู่ที่ไหนครับ ชาวบ้านทนไม่ไหวนะครับ ต้องการสันติภาพไม่อยากให้สู้รบแล้วนะครับผม นี่แหละครับ เอาไงครับงานนี้ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆน้าทุกท่านไปชมคลิปด้วยกันครับ ว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างไรขึ้นนะครับ ไปติดตามรับชมครับผม สุดยอดครับผม เนี่ย คงสะใจนะครับเนี่ย คนเต็มไปหมดเลยครับผม โอ้โห ถึงขั้นเกือบจะเผาบ้านเลยนะเนี่ย นี่แหละครับ เป็นไงครับ กับผู้นำที่เห็นแก่ตัวและหลอกประชาชนตัวเองนะครับ เขมรเขาจะทำเหมือนเนปาล ประเทศเนปาลนะครับ อดไม่ได้ ทนไม่ไหวแล้วครับ ถูกหลอกมาหลายเดือนหลายปีก็ว่าได้นะครับ โดนสองพ่อลูกตระกูลฮุนเซนเนี่ยหลอก แต่ฮุนเซนกับลูกชายไม่รู้จะวิ่งหางจุกตูดไปอยู่ตรงไหนแล้วครับ ทีเนี้ย ชาวเขมรรวมตัวกันเอาสุดยอดแล้วครับผม ไม่ว่าจะไปอยู่ประเทศไหนนะครับ ก็ประท้วงกันหมดนะครับผม เขมร เดี๋ยวผมจะลำเลียงคลิปให้ดูนะครับ นี่ครับ ขนาดอยู่ประเทศอื่นนะ เขายังประท้วง โอ้โห กัมพูเชีย โอ้ ไม่อายเหรอ ไม่อายประเทศอื่นเขาเหรอครับ ดูชาวต่างชาติเขาเห็นเขายังหัวเราะนะ แล้วมีทำท่าเยาะเย้ยอีกนะ นะ เกะกะเขาไปหมด โอ้โห นะ ช่างไม่มียางอายจริงๆนะครับ นี่แหละครับ คนเขมรนะ ไม่มียางอาย ไม่มีมารยาทนะ ไปอยู่ประเทศอื่นนะ อาศัยอยู่ประเทศเขา แต่เสือกออกมาทำประท้วงนะ ขอความยุติธรรม หลังจากสู้รบกับไทยไม่ชนะนะครับ ก็ออกประท้วงกันแล้ว อีกฝ่ายหนึ่งก็ประท้วงฮุนเซน ฮุนมานิต อีกฝ่ายหนึ่งก็ประท้วงทางต่างประเทศนะครับ ว่าประเทศตัวเองนี่โดนกระทำนะครับ โอ้โห นะครับ ผมเห็นคลิปแล้วผมน่าสมเพชนะครับ น่าสมเพช น่าเวทนานะครับ ไปอยู่ที่ไหนนี่เหรอ เขาบอกว่าเขมรไปอยู่ที่ไหนก็สร้างแต่ความเดือดร้อนนะครับ มาอยู่ประเทศไทย ประเทศไทยก็ไม่รับแหละครับ ไปอยู่ประเทศอื่น เขาด่า เขาว่า เขาประณาม ก็ยังหน้าด้าน ยังมึนนะ ยังชุกชนอยู่นะครับ ไม่มียางอายจริงๆนะครับ แม้แต่ผู้นำนะ ผู้นำเขาก็ไม่อายนะ ต้องถือว่าสุดยอดของความหน้าด้าน ความมึนนะครับ ความเห็นแก่ตัวคือคนเขมรนะครับผม ผมเชื่อได้เลยนะว่าต่อไปเนี่ยเขมรจะอยู่ยากนะครับนะ เพราะว่าประชาชนเขารู้ทุกอย่างหมดแล้วนะครับ โดนผู้นำหลอกใช้ปั่นหัวนะครับ ล้างสมองนะ กว่าจะรู้ตัวก็โง่กันไปตั้งนานนะครับ ตอนนี้ตาสว่างหายโง่นะครับผม คนเขมรหายโง่ ถึงกล้าออกมารวมตัวกันประท้วงแบบเนี้ยนะ ต้องการสันติภาพกับใครครับนะ ต้องการสันติภาพกับประเทศไทยเหรอ ประเทศไทยเขาไม่สนแล้วครับ เขาไม่ต้องการนะครับ เขาไม่ต้องการสันติภาพนะ ทุกวันเนี่ย ตรงที่ชายแดนเนี่ย เขาก็ยังเตรียมตัวอยู่นะ คนไทยนะ เขาก็ยังรอนะ ยังประชิดเข้าไปเรื่อยๆ นะครับ ไม่หยุดนะครับ ยังไม่หยุดนะครับ นะ รอโผล่มาวันไหนเขาก็เตรียมต้อนรับเขมรวันนั้นแหละครับ อย่าอวดเก่งนะ อวดเก่งใส่ประเทศอื่นนะ ถ้าประเทศไทยเขาอยากรบจริงๆ นะ อยากได้แผ่นดินของพวกคุณจริงๆ อ่ะ เขาไม่ต้องการว่าจะยิงตุ้มตั้มตุ้มตั้มหรอก คนไทยเนี่ยขึ้นแป๊บเดียวนะ เละตุ้มเป๊ะหมดพนมเปญนะ บอกได้เลยนะ แต่คนไทยเนี่ยเขามีจรรยาบรรณและมีคุณธรรมนะครับ คิดก่อนจะทำนะ เขาไม่ได้ทำก่อนคิดนะ คนไทยเนี่ย ไม่เหมือนเขมรนะ ทำแล้วค่อยมาคิดทีหลังนะ ไปฟ้องนู้นฟ้องเนี่ยนะ ฟ้องไปเรื่อยเปื่อยนะครับ โอ้โห นะครับ คนไทยเนี่ยบอกได้เลยนะว่า ถ้าไม่จริงๆ อ่ะ ถ้าไม่รุกรามเขาก่อนนะ เขาไม่มีวันทำหรอกนะ คนไทยเนี่ยบอกได้เลยว่า ใจดีและมีคุณธรรมด้วยนะ ไม่รังแกใครง่ายๆ นะครับ แต่วันไหนที่คุณละเมิด หรือว่าคุกคาม วันนั้นคุณได้เละเป็นโจ๊ก บอกได้เลยนะครับ นี่ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม ฝากพี่ๆ น้าๆ ทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ไม่ว่าพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะครับผม ของบ่าวสมหมายนะครับ ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีครับผม